สวัสดีครับ พบกับผมนะครับอู่ช่างบอยมหาสารคามนะครับ สวัสดี FC ทาง YouTube นะครับ หรือว่าทางแฟนเพจนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมสาลี่พ่วงรถไถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเล็กนะครับ กระบะต่ำนะครับ เป็นเพลาของนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ ตอนนี้ขนาดความกว้างอยู่ที่1.70 เมตรนะครับ ยาวที่2เมตร80นะครับคอกสูงอยู่ที่ 60 เซนนะครับ ทางร้านเราก็เหมือนเดิมนะครับ จะมีบันไดสองข้างนะครับ แล้วก็มีกล่องข้อมือขาตั้งปรับเกลียว แล้วก็มีหมวกนะครับ อันนี้สามารถเปิดข้างได้นะครับ เดี๋ยวพามาดูช่วงล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นช่วงล่างรางน้ำหน้าสีนะครับ เราก็จะดามให้แบบนี้นะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ ดามรอยหักรอยต่อนะครับ นี่เป็นเพลาตัน2นิ้วตาไก่ของฟอร์ดนะครับ หมุนได้180องศานะครับ กอดด้วยป้องอ้อยอีกทีหนึ่งนะครับ ช่วงล่างก็ ตัวนี้จะเป็นเพลากระบะนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ ดามหัวดามท้ายให้แบบนี้นะครับเพิ่มความแข็งแรงนะครับ กระทะขอบ15นะครับ ยางเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ลูกค้าอยู่บ้านหนองหญ้าแพรกนะครับ ตำบลอะไรครับ ตำบลดอนหันนะครับอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ใกล้ๆกับอู่นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นด้านนอกสีส้มนะครับ ด้านในเป็นสีเขียวนะครับ สามารถเปิดข้างได้นะครับ ทั้ง3ด้านเลยนะครับ เปิดลงได้แบบนี้เลยนะครับ ฝั่งโน้นก็เหมือนกันนะครับราวท้ายก็เปิดได้เหมือนกันนะครับ ส่วนเสานี่จะเป็นรางน้ำหน้า3นะครับ เป็นเหล็กรางน้ำหน้า3นะครับ ฝังลงไปข้างล่างนะครับ ฝังลงไปรางน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ทั้ง4ต้นเลยนะครับ เป็นเหล็กรางน้ำทั้งหมดนะครับ ส่วนพื้นเราก็จะเชื่อมเต็มนะครับ เดินยาวเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อนะครับ เบอร์โทรผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเอาใส่รถไถคูโบต้า L40 นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นขนาดเล็กนะครับ ตัวนี้ก็บรรทุกมันสำปะหลังได้2ตัน5อยู่ครับ ถ้าเราอยากได้3ตันเราก็เสียบเสียบเอานะครับ เรียงเรียงเอา ทำเป็นหลังเต่าก็ได้นะครับ ขอบคุณ FC ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ เราจะไปส่งพ่วงทางจังหวัดชัยนาทนะครับ